ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากผมนั้นได้กลายร่างเป็นรถไฟปีศาจบลูจะเป็นอย่างไร อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe และไปชมคลิปกันเลย เฮ้ยจิมมี่ นายเห็นอะไรหรือเปล่านะ
ไม่ต้องไปถามไอ้จิมมี่หรอกลุงบ้วยก็เห็นนะว่ามันคือตัวอะไรไม่รู้นะ
แล้วมันจะพยายามตามเรามาทำไมวะเนี่ย เฮ้ยนี่ขนาดเราอยู่ในป่าลึกแล้วล่ะนะ มันก็ยังจะตามมาอีก เราต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดนะ เฮ้ยเพื่อนรอฉันด้วยสิ ทุกคนดูมันตอนนี้สิ มันมีพลังด้วยนะ ลุงเบ้ยลุงเบ้ยต้องแข็งใจไว้นะ
จะให้ลุงบ้วยโดดอย่างนั้นเหรอ
เอาละพวกเราลุยลุยลุยโดดกันเลย ฉันคิดว่าลุงบ้วยของแกคงไม่น่าโดดหรอกนะ ฮ่าลุงบ้วยต้องรีบโดดเพราะว่าตอนนี้มันใกล้เข้ามาแล้วเยอะเออให้ระวังนะลุงบ้วย
เฮ้ยช่วยหลีกทางให้ฉันหน่อยเออ
ลุงบ้วยเป็นไรหรือเปล่าครับเนี่ย นี่พวกนายกล้าโดดได้ไงวะเนี่ย เออนั่นไงเอาเดี๋ยวนะมันมาแล้วเพื่อนนายจะตายตอนนี้ไม่ได้นะมันใกล้เข้ามาแล้วลุงบ้วยทำไงดีจิมมี่นายตื่นสิเออทำไงดีวะเนี่ย
ลุงไม่คิดว่าปล่อยมันอยู่ที่นี่ไว้ดีกว่าไหมฮะ
เราต้องคิดสิมันใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยจิมมี่นายจะตายอย่างนั้นเหรอเออเดี๋ยวนะลุงบ้วยผมเห็นอะไรหรือเปล่านะลุงบ้วยดูนั่นสิ
ว้าวว้าวว้าวนั่นมันที่ไหนวะเนี่ยนี่มันสถานที่อะไรนะฮะว้าวโคตรเจ๋งเราน่าจะเข้าไปนะ
ใช่มันน่าจะเป็นสถานที่อะไรสักอย่างนะแต่ว่าตอนนี้ตัวนั้นมันหายไปแล้วนะลุงบ้วยอืมงั้นเราเข้าไปในสถานที่นั้นเลยดีกว่า
แล้วเราจะเอายังไงกับไอ้หมอนี่ดีเนี่ยฮะ
นายตื่นได้ถูกเวลาพอดีจริงๆเอาล่ะ
ว่าแต่สัตว์ประหลาดนั่นมันหายไปไหนแล้วน่ะ
ตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาพวกนายเนี่ยมาเข้าสถานที่แห่งนี้ฉันไม่รู้หรอกนะว่าที่นี่มันที่ไหนเออเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเจดนี่มันมีเส้นทางด้วยเหรอเนี่ยเออนี่มันคืออะไรเนี่ย
ฉันคิดว่าเราควรเดินทาง
ว้าวนั่นไงเจทีวีฉันเห็นประตูแล้ว
จะเข้าไปข้างในอย่างนั้นเหรออืมโอเคได้เผื่อว่าจะมีคนมาช่วยนะเฮ้ยจิมมี่นายทำอะไรวะเนี่ย
เจทีวีลุงบ้วยว่าเราไม่ควรเข้าไปนะฉันคิดว่าไม่รู้ว่าเป็นสถานที่อะไรนะ
ลุงบ้วยลุงบ้วยเข้าไปก่อนเลยลุงบ้วยแก่สุดนะนะลุงบ้วยน่าจะเข้าไปก่อน
ไม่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 ลุงบ้วยไม่เข้าก่อนเด็ดขาดเลยไอ้พวกนายนะมันลูกกระจอกเดี๋ยวฉันเองฮ่า
เดี๋ยวนะใจเย็นๆสิโว้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ยนี่มันเป็นสถานที่แลบแห่งหนึ่งอะนะฉันคิดว่าน่าจะไม่มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ลุงบ้วยสงสัยว่ามันคือตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันมีตัวประหลาดเต็มไปหมดเลยอะ
รู้สึกว่ามันจะมีตัวประหลาดด้วยอะนี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าวะเนี่ย
ถ้าฉันจำไม่ผิดนะมันชื่อบันซูหรือเปล่าวะเนี่ยตัวนี้นะ
เออฉันฉันคิดว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะที่ทำให้สิ่งนี้เกิดมีชีวิตขึ้นเฮ้ยดูนี่สิ
เฮ้ยระวังนะน้ำมันเชื้อซอมบี้เนี่ยเฮ้ยถ้าใครโดนติดเชื้อซอมบี้อาจจะกลายร่างเป็นซอมบี้ก็ได้นะลุงบ้วยว่า
เฮ้ยระวังนะจิมมี่นายอย่าไปโดนเชื้ออะไรพวกนี้นะ
เอ้ยฉันชอบตัวนี้ฉันเคยดูว่ามันคือตัว Rainbow Friends นะนะ เจทีวีดูดูจิมมี่เพื่อนของนายสิ
เขาเหมือนจะตื่นเต้นกับไอ Rainbow Friends นะนะ
ลุงบ้วยคิดว่าตอนนี้เราควรออกจากที่นี่นะไม่งั้นเจ้าของโรงงานแห่งนี้อาจจะมาหาเราก็ได้นะ
ไอ้จิมมี่นายจะสนุกเกินไปแล้วนะ
อ่าดูผิวของมันสินุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
นายไม่เคยเห็นตุ๊กตาแบบนี้อะไรหรือไงวะเนี่ย
เจทีวีมาดูนี่สิ
นี่มันคืออะไรหรอลุงบ้วยเชื่ออย่างนั้นเหรอ
เหมือนลุงบ้วยมีความรู้สึกว่าเอ่อติดอะ
เฮ้ยนี่ลุงบ้วยกลายร่างเป็นตัวอะไรเนี่ย
เฮ้อเฮ้อสวัสดีเจ้ามนุษย์
จิมมี่เออเดี๋ยวนะใจเย็นๆนะนี่ ดูเหมือนว่าลุงบ้วยกับจิมมี่น่าจะกลายร่างเป็นตัวอะไรไม่รู้นะเอ้ย
เฮ้ยเจ้ามนุษย์มันนี่ซะดีๆนะ
เฮ้ยอย่านะไม่
เอ้ยจะหนีไปไหนล่ะ
ออกไประเบิด
เอ้ยไอ้เจ้ามนุษย์ฉันขอนะ
ปาใส่ซะ
เอ้ยจะเอ้ยมันปาระเบิดด้วย
เฮ้ยลุงบ้วยใจเย็นก่อนนี่ผมเองนะเจทีวีอ่ะเฮ้ย
เออถึงทางตันแล้วล่ะสินะ
แกกลายร่างเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นนะ
เด็กน้อยแกมาจากไหนวะเนี่ยฮะ
จำผมไม่ได้แล้วผมเจทีวีอ่ะ
มาให้ฉันกินซะดีๆนะ
ทำไมพวกนายจำฉันไม่ได้เออไปก็เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเจ้ามนุษย์
ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยนี่พวกแกเข้ามาไม่ได้หรอกฮ่า
ว่าแต่มันมันเข้าไปได้ไงเนี่ย
ผมต้องรีบออกจากที่นี่ให้ได้ผมต้องหาทางออกให้ได้
เฮ้ยไอเด็กคนนั้นมันหายไปไหนแล้วน่ะ
ปีศาจมันปีศาจชัดๆนี่มันจิมมี่กับลุงบ้วยแกเราเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยประตูนี่มันใกล้จะเออนั่นแหละ
มันมีพลังด้วยหรือเปล่าวะเนี่ยเอาละไม่เป็นไรผมต้องออกจากที่นี่ให้ได้ตอนนี้เอ่อเราต้องพยายามแอบมันไว้ก่อนนะนะ
เฮ้ยเจ้ามนุษย์คนนั้นมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ยเพื่อน
เฮ้ยลุยลุยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยนั่นไงฉันเห็นมันแล้วจับมันเลยมันอยู่ตรงนั้น
แกหาฉันไม่เจอหรอก
เฮ้ยเพื่อนนี่ไงมันอยู่นี่
ฮะเดี๋ยวเข้าหลุมนี่โอ้ศพด้วยนั่นมันศพใคร
เจ้ามนุษย์ให้ฉันกินซะดีๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาหาฉันนะทางตันแล้วอ่ะเฮ้ยอย่านะไม่เออ
เฮ้ยเฮ้ยมนุษย์คนนั้นมันตกหลุมข้างล่างนะ
นี่มันเออเฮ้ยหลังฉันมันจะหักไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่านี่มันปีศาจอะไรอีกวะเนี่ย
หวัดดีเจ้ามนุษย์
เออแกเป็นปีศาจรถไฟอย่างนั้นเหรอ
ปีศาจรถไฟแกจับกินมันเลย
อย่าบอกนะว่าแกเป็นเพื่อนร่วมกันกับไอ้ปีศาจข้างบนนั่นน่ะ
ขอโทษนะฉันต้องกินนายนะเจ้ามนุษย์เยี่ย
No นี่ผมกลายมาเป็นตัวปีศาจอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมนุษย์คนนั้นกลายร่างเป็นปีศาจแล้วฮ่าฮ่า
ตอนนี้ฉันกลายร่างเป็นปีศาจเหมือนกับพวกนายแล้ว
แน่นอนนายเป็นปีศาจเหมือนพวกเรา
โอ้นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยหวัดดีเจ้ามนุษย์
นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องตกใจนะฉันคือผู้สร้างปีศาจนั่นเองฮ่าฮ่า
ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออสงบสติอารมณ์ก่อนสิ
นี่ฉันบอกเลยนะถ้าฉันมีพลังแล้วก็ฉันจะจัดการกับนาย
เพื่อนเจทีวีจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่านายจะไปห้องแลบอีกห้องหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยต้องหนีออกจากที่นี่
เอาละเอาละนายกลายร่างเป็นปีศาจรถไฟแล้ว
เดี๋ยวนะนี่แกจะทำให้ฉันนั้นกลายร่างเป็นตัวอะไรอีกวะเนี่ย
สวัสดีเจทีวีนี่ลุงบ้วยเองนะ
ไงเพื่อน
เฮ้ยลุงบ้วยจิมมี่นี่นายกลายร่างเป็นปีศาจนายไม่รู้สึกกังวลอะไรหรือไงวะ
การเป็นปีศาจมันรู้สึกดีจะตาย ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาละรีบขึ้นไปข้างบนตอนนี้ฉันจะให้นายนั้นกลายร่างเป็นปีศาจบลู
ฉันขยับอยู่นี่แล้วยังไงต่อปีศาจของนาย
ยะฮ่า
เอาละแล้วยังไงต่อดี
ไอ้มนุษย์จิมมี่แกเข้าไปผสมร่างกับปีศาจรถไฟซะ
ใช่ฉันนั้นกลายร่างเป็นปีศาจรถไฟบลูอย่างนั้นเหรอ
ใช่และนายก็จะมีพลังที่โหดที่สุดกว่าไอ้สองตัวนั่นไง
แล้วแต่เลยว่านายต้องการอะไรฉันพร้อมเสมอ
ไงเจททีวีฉันจิมมี่เองฮ่าฮ่าฉันกลายร่างเป็นบลูฉันจะให้ร่างของฉันผสมกับร่างของนาย
ตอนนี้ฉันอยากจะออกจากที่นี่ ตอนนี้ฉันกลายร่างเป็นปีศาจรถไฟบลูโว้ว
ใช่และตอนนี้นายก็มีพลังด้วยนะ
แต่มันก็เจ๋งดีนะ
ใช่แน่นอนสิ
เฮ้ยไอหมอแลบตัวนี้มันเป็นใครวะเนี่ย
โอ้หลานลุงบ้วยโคตรเจ๋งเลยอ่ะ
ลุงบ้วยเราออกจากที่นี่กันเถอะโอ้เดี๋ยวนะฉันมีพลังด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้โหโคตรเจ๋งนี่นะนี่นะฉันมีพลัง
เออเจดแกทำอะไรวะเนี่ย
ดูนี่พลังของฉันโว้วพลังไฟโคตรเจ๋งฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยคุณหมอแลบทำไมของฉันไม่มีด้วยล่ะ
ลุงบ้วยไม่มีอย่างนั้นเหรอให้โทษทีนะลุงบ้วย
คราวนี้ฉันก็จะปล่อยให้พวกนายนั้นออกจากโรงงานของฉันได้แล้วล่ะเฮ้ยนี่เราอยู่บ้านแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยฮะเฮ้ยตื่นสักทีนะไอ้เจทีวีใช่บ้านของผมจริงด้วย
ลุงบ้วยลุงบ้วยทำไรเนี่ย
ฉันก็นั่งโง่ๆของฉันเนี่ยว่าแต่แกเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ผมหิวชะมัดเลยอะนะ
ถ้าหิวก็เอาคุกกี้ไปกินซะ
ว่าแต่วันนี้ เรากลับบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยลุงบ้วย
ใช่เรากลับถึงบ้านมาสองเดือนแล้วนะแต่แกเพิ่งตื่นนะ
นี่เรามีพลังอยู่ในร่างของเราหรือเปล่าเนี่ยลุงบ้วย เดี๋ยวนะหรือว่าผมฝันไป
แกไม่ได้ฝันหรอกนะเจทีวีพวกเรานั้นมีพลังจริงๆ
เรามีพลังจริงด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แน่นอนลุงว่าจะแปลงร่างให้ดู
ลุงบ้วยจะแปลงร่างทำไมวะเนี่ยแต่ผมจะขอแปลงร่างด้วยละกันย่าโอ้ดูตอนนี้สิผมกลายร่างเป็นปีศาจรถไฟบลูอะนะ
ลุงว่าอิจฉาพลังของลุงชะมัดเลยว่ะไอ้เจทีวี
ผมรู้สึกได้ยินเสียงอะไรบางอย่างใครมาหาเราวะเนี่ยเสียงใครวะเนี่ยเสียงระเบิดจากไหนน่ะ
รู้สึกว่ามันจะมีพลังเหมือนพวกเรา
ระเบิดนี่มันน่าจะมาจากว้าว
ไอ้ไอ้ปีศาจรถไฟบลู
นี่มันตัวอะไรเนี่ยเอ้ยนี่มันปีศาจรถไฟนี่นะ
เจทีวีระวังนะมันเป็นรถไฟปีศาจลาวาเหมือนนายเลยอ่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ส่งพลังของนายมาให้ฉันฉันต้องการพลังรถไฟปีศาจบลู
เดี๋ยวนะมันมันมันมีสองตัวร่างเหมือนผมได้ไงวะเนี่ย
แกไม่ต้องสงสัยหรอกนะ <laughs> รถไฟปีศาจน่ะมีพันพันตัวแต่แค่มันจะต่างตรงที่สายพันธุ์เฮ้ยไอปีศาจแกเลิกยุ่งกับไอเจทีวี
นี่แกอิจฉาฉันที่แกร่างเป็นปีศาจรถไฟบลูอย่างนั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าแกไม่หยุดฉันจะฆ่าแกนะฆ่าหลานของฉันอย่างนั้นเหรอนี่นะนี่นะผ่านฉันก่อนแล้วกันฮ่าฮ่า
ฉันคงไม่ให้ร่างของฉันหรอก
รีบหนีไปเจทีวีหรือว่าจัดการมันให้
เอ้ยลุงบ้วยใจเย็นโอ้ยจะจัดการกับปีศาจลาวาเถอะให้ไม่ดูร่างตัวเองเลยเป็นสีชมพูเฮ้ยผมคงต้องหนีออกจากที่นี่หรือไม่ก็ไปหาเพื่อนก่อนละกันลุงบ้วยล่อมันไว้นะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวลุงบ้วยจัดการมันให้
เฮ้ยเพื่อนเช้าโอ้ยนี่นายไม่เจอกันนานเลยนายทำอะไรวะเนี่ย นายรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยว่าตอนนี้ทุกคนในหมู่บ้านน่ะกลายร่างเป็นปีศาจ
เออไม่ไม่ไม่
เฮ้ยนายเชื่อฉันสินายไม่เชื่ออย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันไม่รู้จะอธิบายนายยังไงดีหรอกนะแต่นายมาดูนี่สิ
โอ้
นั่นคือบุญลุงบ้วยของฉันแล้วก็ปีศาจอีกตัวหนึ่งมันเป็นใครไม่รู้หรอกนะแต่ว่านายคงไม่ตื่นเต้นอะไรเลยหรือไงวะเนี่ยฮะชาว
เออไม่เลย
เอ้ยเอาละจะบอกอะไรให้นะดูนี่สิ
โอ้โย
เออใจเย็นก่อนนายจะหนีฉันเหรอ
ไม่
เฮ้ยลุงบ้วยเป็นไงบ้างวะเนี่ยโหรถไฟลาวาทำไมมันโหดจังเลยวะเนี่ย
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันนั้นต้องการพลังของนายปีศาจบลู
ถ้านายอยากจะต่อสู้กับฉันหรือว่าจะเอาชนะฉันหรือว่าจะเอาร่างของฉันนะนะฉันมีกติกาเรามาแข่งกันดีกว่าว่ารถไฟของใครจะแข็งแรงหรือว่าเร็วกว่ากันนะนะ
แน่นอนทุกอย่างมันต้องเป็นฉัน <laughs> ฉันต้องเอาพลังของนายให้ได้
เอาละตามฉันมา
ได้เลยไอ้มนุษย์งอกง่อยแกจะไม่ชนะฉันเด็ดขาด
นี่ชาว นายคงไม่กลัวฉันนะฉันอยากจะให้นายนั้นเป็นกรรมการให้ฉันหน่อยนะ
ลุงบ๊วยคิดว่านายควรแปลงร่างได้แล้วนะเจทีวี
ว้าวนายมีรางวัลด้วยเหรอเนี่ยโคตรเจ๋งเลยลุงบ๊วยแน่นอนรางวัลนั่นน่ะมันต้องเป็นของผมอะนะ
ใช่แน่นอนนายต้องชนะแต่ว่านายก็อย่าประมาทแล้วกันนะ
เฮ้ยชาวนี่นายมี diamond เอามาจากไหนวะเนี่ยว้าว
เออฉันมีคนเยอะเลยฮ่าฮ่าฮ่า
เอาละแน่นอนเออ diamond แร่พวกนี้มันต้องเป็นของฉันเอาละตอนนี้ฉันขอประจำที่ก่อนละกันนะ
มาสักทีเถอะวะ
ให้รู้มันไปว่ารถไฟของใครมันเร็วกว่ากันนะนะเย้เอาละฉันพร้อมแล้วลุงบ๊วย
เอาละถ้าใครพร้อมแล้วอยู่ประจำที่ฮ่าฮ่าเดี๋ยวฉันจะนับหนึ่งถึงสิบไม่สิฉันจะจุดพลุและพวกนายก็เริ่มได้
ลุงบ๊วยจะเป็นกรรมการอย่างนั้นเหรอได้เลยรถไฟลาวาถ้าใครชนะรอบนี้ฉันบอกเลยนะคนนั้นจะเป็นรถไฟปีศาจที่ดีที่สุดใน Minecraft
เฮ้ยอย่างแกนั้นก็แค่ขี้กาแกไม่ควรชนะฉันหรอกนะย่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะนายมีพลังอะไรวะเนี่ยนายมันขี้โกงเนี่ยใช้พลังน้ำยาอะไรสักอย่าง
เอาละทั้งสองพร้อมนะลุงบ๊วยจะจุดพลุแล้วล่ะนะ
เฮ้ยนายวิ่งเร็วชะมัดเลยว่ะ
Let's go
อีฉันบอกเลยนะถ้าฉันมีพลังฉันจะขอใช้พลังเลยละกันเฮือเฮือ
เฮ้ยแกมีพลังได้ไงวะเนี่ย
ไปไงล่ะไม่ต้องอิจฉาฉันหรอกนะแกคงไม่ชนะฉันหรอกนะถ้าด้วยความยุติธรรมนะ <laughs> นี่ในที่สุดฉันก็ชนะเย้
แกไม่ควรชนะฉันเฮ้ยดีนะ
แกใช้พลังอะไรวะเนี่ยแกไม่ยอมรับความจริงยังไงล่ะไอปีศาจรถไฟลาวา
ถ้าแน่จริงแล้วก็แกต้องแข่งกับฉันอีกครั้งเฮ้ยเอ้ยเอ้ยดีนะเฮ้ยแกมันขี้โกง
เฮ้ยลุงบ๊วยปล่อยมันไปไหนๆมันก็รู้อยู่แล้วว่าใครชนะนะ
เฮ้ยถ้าแน่จริงแล้วก็ก็ขออีกรอบสิวะ
เฮ้ยจะเอาอีกรอบอย่างนั้นเหรอ
ลุงบ๊วยคิดว่ารอบนี้มันจะโกงนายนะไอเจทีวี
นี่หมอนี่มันไม่ยอมรับความจริงแล้วสินะมาสิรอบนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้นายเอาชนะฉันได้แน่
ก็ตามมาสิฮ่าฮ่าฮ่าฉันชนะฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวนะโอ้ยได้เร็วชะมัดเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยนายมันขี้โกงชะมัดเลยว่ะ
เอารางวัลมาให้ฉันฉันเป็นคนชนะมันฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนก็ต่างรู้ดีนะว่าใครชนะถ้านายอยากจะได้แร่มากใช่ไหมหรือว่าอยากจะได้ชื่อเสียงนายก็เอาไปเลยนะ
เป็นไงล่ะเพิ่งยอมรับแล้วสิโอ้ ขอบใจมากขอบใจมาก
ฉันไม่ต้องการหรอกนะลุงบ้วยไม่เป็นไรลุงบ้วยอีมันก็แค่แร่บล็อกใน Minecraft อะนะ
ไอ้นี่มันขี้โกงชะมัดเลยนะ
เอาละลุงบ้วยเรากลับบ้านกันเถอะสมชื่อสมใจมันแล้วละสินะเฮ้ยลุงบ้วยที่นี่ใช่ไหมเนี่ยที่ที่อยู่ของไอ้หมอนั่นนะนะ
ใช่ที่นี่แหละเราต้องไปจัดการมันนะ
โอเคงั้นงั้นเราเริ่มเฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าร่างของมันเนี่ยเหมือนพวกเรามากเลยนะมันเป็นปีศาจแน่ๆ
นี่มัน Rainbow Friends ร่างของลุงบ้วยกับไอ้จิมมี่หรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยนั่นไงมีร่างของลุงบ้วยด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยแล้วมันจะมีร่างของฉันด้วยหรือเปล่าวะเนี่ย
โอเคผมคิดว่าน่าจะมีไอ้หมอแลบอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้อะนะ
เอาละงั้นเราลุยกันเลยดีกว่า
เฮ้ยนั่นไงไอ้หมอแลบคนนี้หรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่ใช่ไอ้หมอนี่แหละจับมันเลย
เฮ้ยไอหัวหมอแกจะหนีไปไหนฮะ
ไอ้หมอนี้แหละเราต้องจัดการตัวมัน
โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆพวกนายคือปีศาจนายอย่าลืมสิฉันเป็นผู้สร้างนะ
เดี๋ยวผมจัดการมันให้เฮ้ยไอ้หมอฉันต้องการให้ร่างของฉันกลายร่างเป็นปกติ
ใช่เอาเชื้อออกเดี๋ยวนี้ฉันไม่มีทางที่จะทำได้นอกจากให้เวลาฉันและอย่าฆ่าฉันฮ่าฮ่า
เฮ้ยนายไม่มีทางทำได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจัดการมันให้
เจทีวีนายจะทำอะไรนะ่ะอย่าเพิ่งฆ่ามันนะ
โดนพลังของฉันคืนไปแล้วกันนะหยือนี่นะเฮือ
เฮ้ยเจทีวีอย่าฆ่ามันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สามารถเออ
ใช่ผมลืมไปลุงบ้วยผมขอโทษ
ไม่เป็นไรมันสายไปแล้วล่ะมันคงตายแล้วล่ะเราคงไม่สามารถกลับเป็นปกติได้อีกแล้วนะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะจัดการมันให้ฉันจะปลุกฟื้นมันขึ้นมาใหม่ฮ่าฮ่า
เฮ้ยจิมมี่นายจะทำอะไรน่ะเฮ้ยปล่อยมันเถอะไอ้หมอนี่มันคงไม่ตื่นอีกแล้วและเราก็ไม่สามารถที่จะกลายร่างเป็นมนุษย์ได้อีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยแกฟื้นสิวะไอ้หมอฟื้นนี่นะนี่นะนี่นะฟื้น
ปล่อยมันเถอะจิมมี่ฉันคงพวกเราไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยพวกเราก็ได้เป็นปีศาจที่ดูแลหมู่บ้านของเรา ฮ่าฮ่า
ลุงบ้วยผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจอ่ะผมแค่โกรธมันเฉยๆอ่ะนะ
เฮ้ยมันไม่ตื่นมานะสิลูกพี่โถเอ้ย
นี่มันหมู่บ้านปีศาจเหรอเนี่ยโอ้มีแต่ Rainbow Friends เต็มไปหมดเลยเฮ้ยแต่ช่างมันเถอะเออ เออเออเช้าแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยเจ็ดโมงแล้วลุงบ้วยหายไปไหนวะเนี่ยลุงบ้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอว่าแต่มีใครอยู่ข้างนอกไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะผมตื่นผมเป็นอะไรวะเนี่ยลุงบ้วยอ๋อนั่นไง
เฮ้ยเจทีวีเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะเฮ้ยโวยวายอะไรวะเนี่ย
อ่าผมไม่ได้มีอะไรหรอกนะผมก็แค่ฝันร้ายนิดหน่อยนะผมคิดว่าลุงบ้วยคงโดนฆ่าไปแล้วนะ
โธ่เอ้ยนี่แกฝันอะไรของแกเนี่ยฮะ
แต่ก็ยังดีที่มีลุงบ้วยอยู่ที่นี่เฮ้ยงั้นเดี๋ยวผมขอไปหาเพื่อนก่อนละกันนะ
ได้เลยนะแต่ว่าฉันมีอะไรจะบอก
เฮ้ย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 สวัสดีเพื่อนเฮ้ยชาวว่าไงนายไม่กลัวฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อฉันไม่กลัวนายแล้วเพราะว่าฉันก็เป็นปีศาจย่อ
นายไปร่างเป็นรถไฟได้ไงวะเนี่ย
ใช่ตอนนี้ทุกคนก็กลายร่างเป็นรถไฟได้เหมือนกัน
เฮ้ยหวัดดีเพื่อนฉันเองจิมมี่นะฉันเป็นรถไฟลาวาฮ่าฮ่า
เฮ้ยพวกนายกลายร่างเป็นรถไฟได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะแล้วแล้วพวกนายจะจะมาลุมฆ่าฉันหรือเปล่าเนี่ย
โว้วใจเย็นๆสิเจทีวีฉันก็เป็นรถไฟปีศาจ ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยลุงบ้วยนี่นะลุงบ้วยจะทำร้ายผมหรือเปล่าวะเนี่ย
เรามาแข่งรถไฟกันดีกว่าว่าใครจะเร็วที่สุดนะ
เหี้ยแน่นอนรถไฟปีศาจที่ผมนั้นมีสองสายพันธุ์อยู่ในตัวผมต้องชนะทุกคนให้ได้ทุกคนก็แค่เป็นปีศาจธรรมดานะ
เฮ้ยแน่จริงก็ลุยเลยสิฮ่าฮ่า
โอ้โหเป็นไงล่ะย่าเฮ้ยปีศาจบูก็คือปีศาจปูสิวะ
โถเฮ้ยเกือบตายเลยผมเนี่ย
และอีกอย่างนะผมมีพลังไฟด้วย ผมไม่รู้หรอกนะว่าทุกคนนั้นมีพลังไฟหรือเปล่าอาจจะสามารถแปลงร่างเป็นแค่รถไฟแต่ผมนั้นมีพลัง
เฮ้ยเจทีวีนายอย่าลืมสิฉันก็มีพลังเหมือนกันนะนะฮ่าฮ่าอย่านี่ดูนี่นะเดี๋ยวฉันจะใช้พลังอะไรดีฉันจะยกแกะให้นายดูแล้วกันย่าเป็นไงล่ะ
เอาละเอาละเอาละช่างมันเถอะแต่อย่างน้อยนะทุกคนเป็นรถไฟปีศาจก็ขอให้ดูแลหมู่บ้านแล้วกันนะ เฮ้ย